โว้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ สวัสดีครับป๋า โอ้มาส่งเองเลยครับนี่ <laughs> นี่ มาถึงแล้วครับพี่น้อง ว้าว ให้ตายสิ นี่ครับ สดสดร้อนร้อนๆเลยนะครับ โอ้โอ้ เจ โอ แปด ซี ครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มกลางรุ่นกลางว่าขนาดกลางวัน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โทรไม่ติดเลย
เออนั่นแหละโทรหาเสียนุ้ยไม่ติด
โทรโทรโทรก็ไม่รับอ่ะ
นี่นะรหัสก็ จี โอ แปด ซี อ๋อนี่เทอร์โบอะไรนะโฮเซตบ่ นี่โฮเซต แจ๋วแจ๋วอ่ะ ตั้งตรงไหน
นั่งตรงนี้ไหม
อ๋อ อ่ะ
เข้านี่หน่อย
เคี้ยวฝังให้พี่ด้วย ถ่ายทั้งสองเครื่องเลยเออ
ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
อ่ะเปิดคลิปเลยเปิดไป
<laughs> ยังไม่ได้เปิดไอ้เจ้านั่นเลย
ช่วยเอาดูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนูเข้าเดี๋ยวเดี๋ยว ของพี่ตา โปรจังทางไงอีกนะฝั่งนี้
ต้องต้องยืนฝั่งโน้น
เออ
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ มาจากจังหวัดอะไรนะ พิจิตรอู้ วิ่งมาจากพิจิตรเลยนะ ส่งถึงที่ครับพี่น้องเจ้านี้ <laughs> ไม่ธรรมดาครับผม ส่วนมากนี่จะจะขายเป็นรุ่นไหนบ้างครับเครื่อง
เจ โอ อย่างเดียว
เจ โอ อย่างเดียวอ๋อ ซื้อกับ ป้านี่ส่งถึงที่เลย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ อ่ะถือให้หน่อย
โอเค เตรียมจะเอาเครื่องลงค่ะ
แต่เราต้อง
ดันดันลงเลยสิ หมุนหมุนในตัวนั้นก่อนเออ นี่เป็นตัวที่สองค่ะที่สั่งกับ พี่แกมา
เข้าได้แล้ว เขาไม่ได้ล้อให้ตก ท้ายครับเขาบอก ไหนนะให้เรียบเรียบเลย ครับ ครับ ก็รอสักพักครับ ครับ เอ๊ะสองร้อย แปดหมื่นครับ ไม่มีโบไม่มีโบนะ ใช่ครับเครื่องนี้ยังไม่ได้ของโบเลย มันเป็น
อ่ะตอนนี้ก็
แต่
ตั้งขาตั้งรอกก่อนครับ มายังไม่ถึงบ้านเลย เครื่องมารอแล้ว
นี่โทรหาพี่นุ้ย
อ่าโทรหาเสียนุ้ยไม่ติดเลย บอกให้มาถ่าย แต่โทรไม่ติดครับ อืม นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่อะไรนี่ เจ โอ แปด ซี ครับผม เอาแต่ปั๊มมันเขียนว่า เจ วัน บ่
อย่างนี้แหละ เหมือนไอตอนที่แล้ว
แต่นั้นตัวนั้นปั๊มมันเขียนว่า เจ ทู เนาะ คันที่อยู่รถเกี่ยวอ่ะ
น่าจะเป็นที่อะไรน่าจะใส่
อืม
หรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้
<laughs>
ตัวมันก็ประมาณสองร้อยห้า แต่ถ้าเกิดว่าใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่โบอะไรก็ ประมาณสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบ มีมีครับ
เดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ
แต่แต่กำลังกำลังกำลังเช็คอยู่นะน่าจะเสร็จพรุ่งนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ
อึ๊บ
อืมแต่เครื่องนะคือคือผม
นี่
ผมเช็คเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยไปถึงก็ใช้ได้เลยนะครับ
เจโอแปดซี
อ่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ ราคา
เจโอ แปด ซี
ราคานี้แหละแปดหมื่นนี่แหละครับ
เจทูครับ เจทู นะ
อืม ไปถึงก็ชนใช้ได้เลยชนสูตรกวนาให้เรียบร้อย เพราะว่ารถตักมันต้องใช้สูตรกวนาครับ อืมถ้าเป็นสูตรรถยนต์ไม่ไหวแน่ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวมารอชมตอนเอาลงก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นครับพี่น้อง <laughs> ขาโรคที่เอามานี่มันต่ำครับแล้ว ระยะระยะดึงอ่ะมันไม่มีครับระยะดึงระยะที่จะดึงเครื่องให้ลอยจากรถหน่อยมันไม่มีครับ
ผมผมอยู่บางคลานเลยอะ
เพราะว่าขาโรคขาโรคมันต่ำนะ
นั่นแหละครับ
ต้องหาขาสูงสูง
ใกล้
โอ้ย
ใกล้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 
แย่เลยครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับใกล้ๆกัน ก็ถึงบ้านผมน่าจะประมาณยี่สิบห้าโลเนี่ยจากแยกอะจากจากโรงงานนะนะ ฮะ ฮัลโหลครับ
เจ โอ แปด ซี อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ด้วยนะครับ อันนี้คือฟิตใหม่เลยใช่ไหม
อะไร แต่แบบเองนะ
ทำไงล่ะพี่ ทำไงอ่ะ
เอาก็ผมก็ดูอีอันนี้ดิเนี่ย อันที่ใต้ใต้โต๊ะนะปั๊ม อันนั้นมันเครื่องตั้งเยอะตั้งแยะ เออ ไปดูอันที่ดีที่สุดมันมีมันมีตั้งเยอะนะปั๊มน้ำมันเครื่องอ่ะ ฮะ
แล้วก็แล้วก็มีอันที่ตั้งใจไม่กินหมา ไม่ได้
เอาใส่หรือยังอะมึงลองใส่ยัง
เทอร์โบฮอเซต
เอามึงลองเอามึงลองใส่ยังลองใส่ลองก่อนดีว่า
ตาม
เออเอา
นะ โอ้หนอ
อะไร
ขี่ไปเลยไหม บอกพี่แกว่าไปดูไปเอารถมาหน่อยไปเลย
ไม่ได้ล้างเลย
เอาอะไรทำอะไร
เดี๋ยวผมไปตามรถยกก่อนงั้น
ได้
ครับอยู่ปากทางนี่แหละ
อ๋อไปเอารถยกวะ
เอ๊ะทำให้มันสูงสูงหน่อยดิ
รถ <laughs> ทำไงได้อะ
ต่อหน่อยดิเฮ้ย
มีอะไรต่อไหม
แล้วก็เนี่ยต่อขึ้นไปแค่
อ๋อ
ต่ออีกหน่อย
อ๋อโดยปกติแล้วนี่ก็จะขายเป็น เจ โอ ส่วนมากเลย เจ โอ แปด ซี ครับ โอ้วิ่งมาจากพิจิตรเลยนะ <laughs> กิโลครับจากนั่นมาเนี่ย
เท่าไหร่นะ สี่ร้อยกว่าว่าจะห้า
สี่ร้อยกว่า โอ้โห ตัวนี้ เจ ทู นะครับ
เมนู
เจ ทู เจ ทู นี่กี่แรงครับ
ตอนนี้มันสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยสิบห้า ถ้าไม่รวมโบ
สอง ถ้ารวมโบสองเท่าไหร่นะ
รวมโบก็น่าจะอยู่ราวๆสอง สองร้อยกว่าสองร้อยสิบสองร้อยสามสิบอะไร
สองร้อยสามห้านะ
ประมาณนั้น
อ๋อ เจ วัน เจ ทู ตัวนี้ เจ ทู ครับ ก็ ยินดีต้อนรับครับสมาชิกใหม่ของ น้องสายันนะ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็รื้อ ได้ เยอะแล้วแหละ วันนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปตามรถเฮียมาก่อนนะครับผมไปหารถยกก่อนเพราะว่า <laughs> รอกคารอกที่เอามายกไม่ได้ครับมันต่ำเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ bye bye ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ถ่ายตอน ลองให้ดูครับผมสวัสดีครับ